เออ
เออใส่จนได้ครบคาง
ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับพี่น้องครับผม
แล้ว
กีฬาอุ๋งอิ๋งมาแล้วพี่น้องครับผม
Made in Spain
ต้องเฮ็ดแบรนด์ให้ดีแล้ว
เออ
ต้องไปอ้า
เอาไว้ Made in Spain Good girl
เอากล้องไปดมก่อน
เอากองไปดมก่อน
จะเก่งขึ้นแม่เฉย
อาร์ตบ่แม่นจารุณีเนาะนุ่งส่ง
แล้วไม่ได้แล้ว
โดนโพด
โอ้เบาเข่าโพ
จารุณีจารุณีเขาใส่ได้แหละสวัสดี
เบาเข่าโพด
เก่าสูจารุณีเป็นเอก
โอ้ ก็คือเขาพอเราขาดเป็นหูเป็นโปงเป็นเปงอยู่
เออ
ขาดหัวด่า
เปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย
เก่งในขาดัง
เออ
โอ๊ย
ต้นแห้งโผล่ไหม
มันโหลดได้เยอะกว่านี้
ใส่เลยเหรอเนาะ
เห็นปะ
จอดจอดเลย
เสียดอก
เอาวิลี
เอาดี
ตัวดีดี
ก็ได้ไลฟ์คลิปเราไหม
แม่นแต่ไลฟ์กินเพื่อกันล่ะ
บ้านโนนสีคูณบ้านบ้านเนี่ย
บ้านโนนสีคูณ
บอยยิงพวกนั้น
วันเช้าเนี่ยเอาไปหนึ่งวันไปแล้ว
สับปะรด
น้ำแย่เอ้า
เฮ้ยพี่อุ๋งอิ
สับปะรด
พี่อุ๋ง
วันนี้ว่ากินข้าวบดมืออย่าง
เมื่อนี้พอกินเขาเมื่อมืออย่างมาหาเลย
ๆมาย้ายมาพอกินของคนอื่นมาเอง
อ่าสมใจอยากเอาไปอ่างงูได้ไหมเนาะเอาไปอ่างงูได้ไหม
เดี๋ยวมาไทย
โอ้ยผู้ใดก็จะเห็นคนงาม
เป็นยังมาไทยแม่
เอาเลยครับเอาไปเลยครับ
โอ้ยขออนุญาตในท้ายด้วยจ้า
ที่ละคน
แฟนแฟนไปบ้านไปหมูแฟนย้ายมา
บ่ได้เอาโทรศัพท์มา
มีเด้อมาจันมา
ไม่เสือขายบ่เสือ
สะออนใจสุดเนี่ย
ใจ
จะลงเหรอ
โอ้ยชนลงไหม
ส่วนเดี๋ยวนั่นส่วนคืออีกคืนบาปพรมพิรามเลย
เรียบร้อยจ้า
คนขาย
ลองได้เสือยังไหนลองได้
เราเนี่ยเอาจับมือจับบาทเนี่ยเพิ่นมาจะมาจับมือจับมือ
มีเสื้อไหม
ขอพรเพิ่น
มีแต่เสือพวกเราคนแหละ
ดีใจหลายว่ากินฮอดเขา
ดีใจอะไรไม่กิน
สีดำกับสีขาว
เพิ่นอยากได้เสียแม่
ย้ายเบิ่งกูมือกูมือเนาะเบิ่งกูมือ
เพิ่นอยากได้เสียตัวน้อย
เสือเสือจังสีต้องทาทาก้อนจ้ะ
ๆเนี่ยเอาสีไหนโอ้ได้รูปได้คำเอาผัวเพิ่นสั่งมาไว้มาจับมือขอพรเนี่ย
มือแน่บัดมือคนสะอ่อนเพิ่นให้สะอ่อน
ให้น้อง
ให้จับมือ
มาจับมือน้ำเนี่ยเพิ่น
เออเพิ่นมาให้จับมือแน่เพิ่นมาเพิ่นจับมือ
อยากจับมือ
จับมือผู้ใดก็อยากจับมือ
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะแม่เดี๋ยวลาสอบ
จ้าบ่เป็นหยังหรอกหนูบ่เป็นหยังพาพรจ้าอยากเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาเสือก่อนด้วยลูก
กูบิ๊กสวัสดีครับ
วิกกี้สวัสดีครับ
วันนี้โหลดแบบนี้
ต้องบทช่วงท้ายน้อง
ยังโหลดได้ เพราะว่าไม่ได้บินออกมา
กีฬาที่ซ้อมครับซ้อมโชว์ครับ ผู้เป็กกี้มาแล้ว
นี่ไงส่งเข้าไปเลยละ ดูดูบทน้องนะแคปแคปหน้าสุดท้าย
ดาราเดียว
นี่นะอันสุดท้ายหมอนหมอนบัวนี่นะ มันอยู่หน้าสุดท้ายมันจะมี part สุดท้าย ไม่ได้ปริ้นออกมาให้พรุ่งนี้น่าจะปริ้นไปให้ที่ได้อยู่มันจะเป็น part ดราม่าที่เป็นช่วงท้าย
รับรองว่า
หน้าที่สี่แคป เราอ่าน
เรียนอยู่ไหม
เดี๋ยวเราจะสอบกัน
รีบ ไปแล้ว
พ่อเราจะไปสอบเข้าบทก่อนเราเอิญเราเอิญนะ
ถ้าหูจักแทะมือเนาะ แทะมือไหม
ขึ้นต่อบัด
เดี๋ยวเราจะซ้อมละครนะครับพี่น้องเขาร้อนขาเลยดิ
ไปหนักไปหนัก น้องแม่ยังก่อน
โฟกัสหรือยังให้น้องได้นั่งตำแหน่ง
ซ้อมละครหรอ
เสียงมันเป็นจะได้คือ มันมันอัน เป็นเดือนเหรอแม่เศร้าเนาะ
เศร้าแล้ว
มันยังเหมืออยู่เลย
โอ้ย
จะเตะไปคอย
มันมัน
นอนไม่ได้ตื่นเลย
เอาสิ
ไม่เคยเป็น
เพิงต๊อกเพิงบ่อสูง เพิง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 ได้ นี่ยังเพิง
เออผู้บ้านนี่แม่เห็นอยู่โต๊ะมันโจแม่ลืมบอก
หลงหน้าหลงหลังเนี่ยนี่ล่ะ
เฮ้ยแล้วขับ
มันดื้อหน้าดื้อหลัง
มือแล้วเนี่ยมือ
เอาเรียนมือก่อน
มองขึ้นมันก็อยู่แล้ว ไปผมหาเหตุงาน งานกูเยอะงานกูเยอะ
ที่แรกว่ามวนแล้วที่พี่สอง
อีพี่สองนี่มวนมามวนมาหลุดแต่ว่า มันต้องมันต้องเล่นบนเวที
ยังยังไม่รวม
มันยังกระจายกันอยู่ แต่ก็ใช้วิธีการซ้อมแบบ
ซ้อมไปซ้อมมา
สำหรับเรื่องนี้
แต่ละคนจะไม่ได้ออกพร้อมกัน มันจะแยกกันออก ก็เลยจะไม่ได้ยากเพราะมันเกิดฉากแง่นบอ อยู่ทำให้แบบว่า การรวมตัวของศิลปินเราเนี่ยมันจะยาก มันก็เลยต้องซ้อมเป็น part part
อี พี สองเข้มข้นพี่น้องครับบ่บ่ยังไงพี่
ถ่ายตอนไหน
อี พี แรกเท่าไหร่
ครั้งแรกของน้องป๋อมแปม สำหรับการ ไลฟ์สดของ ถึงแม้ว่าจะ
วิ่งไม่ให้รถนี่ลูกหลานไม่บีว่าดิจ้า ไม่ต้องทำงานเนาะ เอาไทยเนี่ย ไม่ต้องทำงานเถอะ
อันนี้เป็นอะไรสมัยอะไรสมัย
เอาเห็นไหม
เอาเห็นครับเอา
เออลูกคิด ลูกคิด
อันหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม เอาพี่น้องครับที่นี่ครับไว้ที่ก่อนพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือ
คิวถ่ายรูป
ผู้ใดทายผู้ใดจัดคิวลูกหลาน อันนี้เส้นไรเส้นนี่แม่เนี่ยแม่จะกินอะไรไหนคะ แม่กินมาแล้ว เอาแฟนคลับตัวยงกูดีเนาะ
ผู้ใดก็ย่องมานั่นแหละ นั่นครับหญิงย่งแล้วว่ะ
ตัวยง
ตัวยง
ว้า เก่าอะไร
เล่นหลับจ้า ถ้ากล้องนาย
ถ่ายรูปให้นะคะ
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีเด้อพี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ กีฬาอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม